เมนู signature ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเอกลักษณ์ก็คือถั่วฝักยาวน้ำตาลโตนดหมูแดงหมูสับแคบหมูรสชาติกลมกล่อมเมนูข้าวผัดน้ำพริกลงเรือเอากะปิผัดกับหมูสับนำไปคลุกกับข้าวเราเลือกใช้ข้าวตราฉัตรเพราะมีความนุ่มหอมข้าวเรียงเป็นตัวจะไม่เกาะตัวกันลงไปในกระทะมันจะดูดซับรสชาติของน้ำพริกเข้าไปทำให้มีรสชาติเข้มข้นขึ้น ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคนธานีของร้านเราเป็นสูตรต้นตำรับสุโขทัยเลยมาจากคุณย่าเป็นคนสุโขทัยครับทานไม่ทันตั้งแต่เด็กซึมซับรสชาตินั้นมาทำ เมนู signature ของร้านเราก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเอกลักษณ์ก็คือถั่วฝักยาวหั่นแฉลบจะมีน้ำตาลโตนดนำมาคลุกกับเส้นเป็นสูตรพิเศษของที่ร้านเราก็จะปรุงเข้าไปในนั้นเลยถั่วลิสงวางข้างหมูแดงหมูสับแล้วก็เป็นแคบหมูจะอยู่ในชามนั้นด้วยมะนาวเราใช้มะนาวสดรสชาติออกหวานติดลิ้นหน่อยๆกลมกล่อมครับผมเมนูข้าวผัดน้ำพริกลงเรือจะเอากะปิย่างให้หอมนำไปผัดกับหมูสับหน่อไม้ปรุงรสด้วยน้ำตาลโตนดน้ำมะนาวนำไปคลุกกับข้าวแล้วเราเลือกใช้ข้าวตราฉัตรเพราะมีความนุ่มหอมข้าวเรียงเป็นตัวจะไม่เกาะตัวกันเราจะหุงให้แข็งหน่อยนึงเพราะลงไปในกระทะก่อนข้าวจะสุกมันจะดูดซับรสชาติของน้ำพริกเข้าไปอีกทำให้ข้าวผัดน้ำพริกของเรามีรสชาติเข้มข้นขึ้นข้าวผัดน้ำพริกมะม่วงเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะเออเอากะปิไปย่างให้หอมแล้วมาผสมกับน้ำมะนาวตำพริกกระเทียมลงไปมะม่วงสดใส่ตอนผัดข้าวลงไปเลยเวลาทานก็ให้รสสัมผัสเผ็ดนิดๆออกรสชาติเปรี้ยวๆทานคู่กับหมูหวานปลาสลิดทอดกรอบไข่เค็มแล้วทานคู่กับผักมันก็จะเข้ากัน วิกฤตช่วงโควิดเป็นขาย Delivery มากขึ้นก็จะขายเมนูคงเดิมแต่ภาชนะเราก็จะเปลี่ยนไปใส่ห่อกลับบ้านของเราจะเป็นถ้วยไมโครเวฟก๋วยเตี๋ยวก็พร้อมทานข้าวก็พร้อมทานแล้วก็เปลี่ยนการปรุงใหม่ช่วงโควิดก็จะเป็น take away กลับบ้านอย่างเดียวเมนูข้าวเราก็ปรับเปลี่ยนคิดข้าวตัวไหนเหมาะอย่าลืมว่าสั่ง Delivery กว่าไรเดอร์จะมารับกว่าออเดอร์จะไปถึงลูกค้าต้องมีประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเราทำยังไงให้ข้าวเราคงที่ในครึ่งชั่วโมงเราก็เจอข้าวตราฉัตรที่ makro มาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องความสดของข้าวนั้นคงความนุ่มอยู่ข้าวตราฉัตรจะไม่แห้งก้านทำให้ข้าวของเราจะไม่เสียรสชาติสามารถนำมาเข้าไมโครเวฟอุ่นแล้วก็ทานได้อีก ร้านเราเป็นร้านครอบครัวไม่เคยเรียนทำอาหารมาเลยไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับการจัดการครัวเกี่ยวกับการจัดการพนักงาน Makro HoReCa Academy เป็นช่องทางที่ผมชอบเข้าไปติดตามก็จะมีการสอนทำอาหารแล้วก็มาปรับใช้กับครัวเราปรับใช้กับเมนูต่างๆของเราเชิญชวนเพื่อนๆร้านอาหารมาสมัคร Makro HoReCa Academy เพื่อที่จะหาข้อมูลอัปเดตความรู้เพิ่มเติมเพื่อมาปรับใช้ในร้านของเรา Makro HoReCa Academy สมัครฟรีเรียนฟรีครับ ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยคนธานีด้วยนะครับตั้งอยู่ถนนเส้นบรมราชชนนีก่อนเข้าพุทธมณฑลสายห้าเชิญชวนให้มาชิมก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมสุโขทัยเชิญที่ร้านเลยครับ